ช่างใหญ่ จะมีการนั่งต่อไปถึงตอนบ่ายหรือเปล่า จิตภาวนาเนี่ยฮะ ไม่ทราบมีหรือเปล่านะ แต่ว่า ตอนนี้จะตัดตอนมาบรรยายพระสูตรเสีย ตามวันเสาร์นะฮะแล้วก็ต่อไปก็ขอเชิญนั่งต่อ พระสูตรที่จะกล่าวในวันนี้ ก็คืออาทิตตปริยายสูตร ถือว่าเป็นพระสูตรที่สาม ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงแสดง ข้อความในตอนต้นก็คือว่า หลังจากได้ แสดงอนัตตลักขณสูตรจบไปแล้ว พระปัญจวัคคีย์ก็บรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ต่อจากนั้นก็ได้โปรดพระยสะพร้อมด้วยสหายชุดแรก4ท่านชุดที่สอง50ท่าน ด้วยพระธรรมเทศนาที่เราเรียกว่า พหุลานุสาสนี คือพระธรรมเทศนาที่ทรงสั่งสอนมากที่สุด ในการเผยแผ่ศาสนาของพระพุทธเจ้า ได้แก่เรื่องอนุบุพพิกถา5กับอริยสัจ4ซึ่งจะได้กล่าวในโอกาสอื่น เมื่อพระพุทธเจ้าเห็นว่ามีพระสงฆ์มากแล้ว คือตั้ง60รูป ก็ได้ประชุมสงฆ์ ประกาศเจตจำนงในการทำงานของพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นข้อความที่ แสดงให้เห็น พระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างสูง โดยรับสั่งว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง ทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ แม้เธอทั้งหลายก็พ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวงทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ ขอให้พวกเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไป เพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุข แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จงแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด สมบูรณ์ด้วยอรรถะและพยัญชนะ เพราะว่าคนที่มีกิเลสน้อยเบาบางนั้นมีอยู่ แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังธรรมก็จะเสื่อม จากธรรมะเหล่านั้น แต่เนื่องจากพระสาวกในคราวนั้นมีอยู่จำนวนเพียง60รูป ก็รับสั่งให้แยกย้ายกันไปทิศละ1รูป เราถือว่า เป็นพระธรรมทูตยุคแรก ที่เริ่มงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา จากพระพุทธดำรัสที่ตรัสแก่ภิกษุในคราวนั้น มีลักษณะเหมือน เป็นธรรมนูญของพระพุทธศาสนา ประการหนึ่งว่าการอุบัติบังเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนานั้น เพื่อประโยชน์เกื้อกูลและเพื่อความสุข แก่ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายหรือแก่สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ข้อที่ ทรงแสดงทั้งหมดจึงเป็นการแสดงเพื่อประโยชน์ และการกำหนดประโยชน์ก็คือได้รับความสุขจากการปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น เมื่อพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงธรรมะ หลังจาก ได้ตรวจสอบจริตอัธยาศัยของคนแล้ว จึงได้มีการกำหนดประโยชน์เป็น3ประการคือประโยชน์ในปัจจุบันประโยชน์ในภายหน้าและประโยชน์อย่างสูงสุด ส่วนข้อที่ว่าจงแสดงธรรมะอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนั้น โดยหลักจริงๆก็คือว่า งามในเบื้องต้นด้วยศีล คือศีลเป็นภาคพื้นเป็นเบื้องต้นของพรหมจรรย์ การปฏิบัติธรรมะทางศาสนาในตอนแรกก็เป็นเรื่องของกายกับวาจาอย่างหยาบๆไปก่อน ในชั้นที่สองก็เป็นเรื่องของสมาธิที่เรียกว่างามในท่ามกลาง แล้วก็งามในที่สุดด้วยปัญญาก็คือหลักของไตรสิกขานั่นเอง แต่บางครั้งบางคราวแม้ธรรมะหัวข้อเดียว เราถือว่างามในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุด อย่างเช่น ในเบื้องต้นก็เริ่มกำหนดข้อความ ที่จะแสดง ในท่ามกลางก็ขยายข้อความเหล่านั้น ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งออกไป ตอนสุดท้ายก็สรุปชี้ประเด็นของพระสูตรแต่ละสูตรที่ทรงแสดง ก็ถือว่างามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเช่นเดียวกัน และให้สมบูรณ์ด้วยอัฏฐพยัญชนะซึ่งท่านทั้งหลายก็ได้สวดกันอยู่เป็นประจำสัทถังสัพยัญชนะเกวละปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสสินี่เราสวดกันมาเป็นร้อยเป็นพันนะฮะ จึงถือว่าเป็นหลักการที่สำคัญ ที่ว่าพระพุทธเจ้าทรงแสดง พระธรรม สมบูรณ์ด้วยอัฏฐพยัญชนะ คำว่าอัฏฐะก็คือตัว เนื้อหาสาระแห่งเรื่อง และประโยชน์ที่จะเกิดจากพระธรรมเทศนาแต่ละข้อ ดังนั้นบางครั้งพยัญชนะเหมือนกัน แต่อรรถะไม่ได้เหมือนกัน การศึกษาธรรมะจึงต้องมีการสังเกตสังกาเป็นพิเศษ ว่าข้อความตอนนี้เมื่อวางอยู่ที่นี้มีความหมายอย่างนี้ แต่วางอยู่ที่หนึ่งจะมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง คือพยัญชนะเหมือนกัน แต่ว่าอรรถะไม่เหมือนกัน หรือบางทีพยัญชนะกับอรรถะนั้นตรงกัน อย่างยกตัวอย่างธรรมะที่ง่ายๆแล้วก็ได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอก็คือเรื่อง คำว่าจาคะ จาคะในชั้นของฆราวาสธรรม เป็นธรรมะ ระดับที่เรียกว่า คือเฉลี่ยความสุข เป็นการแสดงความอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์กันเท่านั้น จาคะในชั้นของอธิฐานธรรม หมายถึงการข่มความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ที่เป็นข้าศึกต่อเจตนารมณ์ คือเราตั้งใจจะกระทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมีความรู้สึกที่เป็นศัตรู เกิดขึ้นขัดขวางความรู้สึกเหล่านั้นเราก็ข่มความรู้สึกเหล่านั้น นี่ก็ใช้คำว่าจาคะเหมือนกัน แต่ว่าจาคะ อีกความหมายหนึ่งนั้น หมายถึงการบริจาค คือการบริจาคทาน แต่อีกความหมายหนึ่งนั้นหมายถึงนิพพานเลย หมายถึงดับกิเลสไปเลยเป็นพระนิพพานไปเลย นี่ท่านจะเห็นว่า ไอ้อัฏฐะนั้น แตกต่างกัน แต่ตัวพยัญชนะเขียนเหมือนกันเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร การศึกษาธรรมะจึงต้องเข้าใจทั้งรูปอัฏฐะ คือตัวเนื้อหาสาระของถ้อยคำเหล่านั้น และตัวพยัญชนะ คืออักษรที่ใช้ขีดเขียน ถ้าหากว่า เกิดความเข้าใจไม่ตรง ทั้งโดยอัฏฐพยัญชนะ และความสับสนก็จะเกิดขึ้นได้ อย่างที่เราพูดกันว่าฟังไม่ได้ศัพท์แล้วก็จับไปกระเดียด ดังนั้นธรรมะในทางศาสนาจึงมีการอธิบายกัน พระพุทธเจ้าเองเวลารับสั่งอะไรก็จะบอกไว้ ว่าหมายความว่าอย่างไร แต่ว่าคำบางคำนั้นเคยชินสำหรับคนในยุคนั้น คนในยุคต่อมาก็อาจจะไม่เคยชิน พระตถกถาจารย์ท่านก็อธิบายไว้ว่าหมายความว่าอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะถ้อยคำที่ใช้นั้นเป็นสื่อความหมาย ก็สุดแต่ว่าจะกำหนดการว่าหมายความว่าอย่างไงในกรณีนั้นๆ การ ที่ทรงใช้คำว่าหลุดพ้นแล้วจากบ่วงทั้งปวง โดยทั้งที่เป็นของทิพย์ทั้งที่เป็นของมนุษย์ คำว่าบ่วงนั้น ก็คือเครื่องผูกของมารนะฮะเรียกว่ามารบันธนาเครื่องผูกของมาร เพราะที่จริงมันก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็คือสิ่งที่เราเห็นด้วยตาได้ยินด้วยหูสูดดมด้วยจมูกลิ้นลิ้มด้วยลิ้นถูกต้องด้วยกายแล้วก็เหนี่ยวมานึก ด้วยอำนาจของกาม ด้วยอำนาจของพยาบาทและด้วยอำนาจของความเบียดเบียนด้วยความหลง ซึ่งว่าที่จริงโลกเราเป็นโลกของสัมผัสอย่างที่รู้กัน บางครั้งพระพุทธดำรัสที่ตรัสนั้นจะมีเพียงเท่านั้น เช่นว่าผู้ใดจักระวังจิตซึ่งเที่ยวไปในที่ไกลเที่ยวไปดวงเดียวอาศัยอยู่ในกายนี้ได้ ผู้นั้นจักหลุดพ้นจากบ่วงของมาร ซึ่งหมายความว่าเป็นพระอริยเจ้าไปเลย คือพูดแล้วมันก็ง่ายนะฮะ แต่ว่าปฏิบัติจริงๆแล้วก็ตัวยุ่งที่สุดก็คือสิ่งที่เราได้เห็นเป็นต้นนี้เอง ตลอดในชีวิตของเราโดยตั้งแต่เกิดถึงตายก็ตัวยุ่งก็มีอยู่6ตัวเนี่ย ที่จริงแกไม่ยุ่งเองนะฮะคือตัวแกเองก็เป็นกลางๆแต่ใจเรามันยุ่ง เลยก็ทำให้ยุ่งไปหมดอ่ะ จะมีการกำหนดหมายไปสารพัดอย่าง รูปอย่างเดียวกันวันนี้กำหนดว่าดีพรุ่งนี้กำหนดไม่ดีกำหนดดีเกิดโลภะกำหนดไม่ดีเกิดโทสะ ไม่เข้าใจเกิดโมหะ มันก็ หมุนวนกันอยู่ในลักษณะอย่างนี้ การ ส่งพระสาวกไปในยุคนั้น ถือว่าเป็นยุคของการบุกเบิกพระศาสนา ท่านทั้ง60ท่านนั้น ไม่ทราบท่านหายไปไหน จะมีผลงานเหลืออยู่เพียง3รูปเท่านั้นเอง เท่าที่พบนะฮะ เท่าที่พบมีอยู่เพียง3รูปแสดงว่าต่างคนต่างก็ไปกันไกลทีเดียว แล้วคงบางองค์ก็คงจะไม่ได้บวชลูกศิษย์อะไรไว้สืบต่อก็เลยหายกันไป พระอาจารย์ที่ทำสังคายนาในยุคหลังเป็นเด็กรุ่นหลัง ก็คงจะไม่รู้เรื่องราว ในตอนต้น คนยุคเราจึงไม่รู้ว่าผลงานที่ท่านได้กระทำไว้นั้นได้เกิดผลประโยชน์อย่างไรบ้าง คือพระอรหันต์นั้นท่านทำงานโดยไม่ต้องประชาสัมพันธ์นะก็พูดยาก เลยเราก็ไม่รู้ พระพุทธเจ้าเองนั้น ได้แสดงถึง น้ำพระทัยที่จะทำงานร่วมกับพระภิกษุ ซึ่งท่านทั้งหลายจะเห็นว่าสองประโยค ต้นกับประโยคสุดท้ายนี่ไพเราะมาก จรถะภิกขเวจริกังบูชนะอิตายะบูชนะสุขายะโลกานุกัมปายะเดวมนุสสานัง แปลเป็นไทยความว่าพวกเธอทั้งหลายจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์เพื่อกูลเพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ประโยคสุดท้ายนั้นรับสั่งว่าแม้เราเองก็จะไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมเพื่อแสดงธรรม แสดงว่าพระพุทธเจ้านั้นทำงานร่วมกับพระสงฆ์ รับสั่งให้พระสงฆ์ทำอะไรพระองค์จะทำอย่างนั้น แม้แต่งานเล็กๆน้อยๆนะฮะ เย็บจีวร ของพระสมัยก่อนต้องเย็บจีวรเองไปหาผ้ามาเก็บสะสมไว้พอทำจีวรได้ท่านก็มานั่งเย็บกันเอง ถึงคราวเย็บจีวรพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปลงช่วยเย็บให้ลูกศิษย์ด้วย โดยจะนั่งหัวแถว ก็นั่งเรียงกันไปก็ช่วยกันเย็บเป็นตอนๆกันไป การทำงานทุกอย่างของพระองค์จึงทำงานร่วมกับพระสงฆ์ ทำให้ลักษณะสังคมสงฆ์มีความอบอุ่นมาก เพราะพระองค์จะเปลี่ยนฐานะของพระองค์บางครั้งก็เป็นพ่อบางครั้งก็เป็นเพื่อนบางครั้งก็เป็นผู้ปกครองบางครั้งก็เป็นศาสดา คือเคลื่อนไหวไปตามเหมาะตามควรแก่จุดนั้นๆมีการข่มคนที่ควรข่มเมื่อมีการกระทำที่ควรข่มยกย่องคนที่ควรยกย่องเมื่อมีการกระทำที่ควรยกย่อง พระพุทธเจ้าจึงใกล้ชิดอยู่กับพระสงฆ์ เวลาพระสงฆ์ประชุมกันถ้าหากว่าเรื่องเข้าแนวเข้าแถวดีไม่มีปัญหาอะไร ก็ปล่อยให้ท่านใช้ปัญญาใช้เหตุผลถกเถียงคิดค้นกันเอง แต่พอมีปัญหาเท่านั้นเสด็จทันที เช่นว่าคุยชักจะนอกเรื่องมากไปแล้วหรือคนเรานี่ชอบคุยนอกเรื่องมากกว่าในเรื่อง ในเรื่องนี้คุยกันอยู่ไม่ได้นานฮะประเดี๋ยวบอกนอกเรื่อง พอนอกเรื่องจะเสด็จ เพื่อควบคุมการพูดหรือความคิดของพระเราไม่ให้ฟุ้งซ่าน ถ้าท่านทั้งหลายที่ไปเคยไปพระเชตวัน แต่เราไม่มองในแง่ว่าเอาแหละพระพุทธเจ้าไม่ต้องใช้ทิพจักษุหรอก ทิพโสตหรอก แต่พระคันธกุฎีนั้นอยู่ใกล้ธรรมศาลา แล้วแขกคุยนี่เสียงดัง ดังนั้นก็ฟังได้ชัดมาก นี่สมมติว่าไม่ต้องใช้ทิพจัก ทิพโสตนะฮะ แต่ว่า เมื่ออยู่ใกล้ที่ประทับท่านเหล่านั้นก็คงจะไม่กล้าคุยเสียงดัง และตามปกติที่หลักฐานปรากฏนั้น พระสงฆ์เคารพยำเกรงพระพุทธเจ้ามาก พระนั่งตั้ง500นะฮะอยู่500แม้เสียง กระแอ